โอ้ ไม่ค่อยเห็นว่าเขามาที่งานบ้านเลยนะเดี๋ยวนี้แบบช่วงนี้เขาซาซาไปอ่ะน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้แจ็คว่าไง
มันอยู่ชั้นสามมันอยู่ชั้นสาม อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ชั้นสามข้างบนสุดเลย
โอ้ยย่าบรรยากาศโคตรเปิดอ่ะ
เราจะเริ่มแบบไหนดี
กระซิบคุยกันถ้าจะกัดคุยอ่ะ
ถ้ามันเงียบมันก็ไม่ได้คุยนะ
สวัสดีน้อง
แจ็คแจ็ค พี่ตีเขาทักอ่ะแจ็ค ไอ้แจ็ค
ว่าครับลุงผมเพิ่งใส่หูฟังไว้นะ
ไอ้ตะกี้นี้ตีมันพูด
เอามึงคาใจตรงไหนกับพี่มึงพูดมาน้องมึงบอกพี่มา
อันนี้มึงได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน คาใจอะไรครับไม่ได้คาใจ
ลุงก็บอกพี่ว่ามึงคาใจอ่ะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องที่พี่ไปแทงมึงอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
แทงทำไมครับ
อ่ะเดี๋ยวกูจะบอกให้แทงเพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นนะกูคุยกันใช่ไหมกูคุยกับไอ้ตีอาจจะพูดไม่เคลียร์กูอาจจะพูดไม่เคลียร์ไงมึงก็รู้ว่ากูเป็นพูดแบบยังไงอะไรประมาณเนี้ยกูอาจจะพูดไม่เคลียร์
กูก็เลยไปตีความหมายลุงในแบบนั้นออกมา
ก็เลยแทงซะเลย แล้วก็ห่อเลย
แต่ก่อนแทงพี่ก็พูดไปแล้วนะมึงไม่ได้ยินเหรอ
ไม่คิดว่าให้ผมตอบกลับบ้างครับ
คิดว่าอารมณ์มึงตอนนั้นไม่มีทางที่จะตอบกลับกูอยู่แล้วอะ แต่กูยืนกับมึงตั้งนานมึงยังไม่พูดอะไรเลย พี่ไม่อะไรหรอกเว้ยพี่แค่อยากให้มึงเข้าใจในสิ่งที่กูทำไหมแค่นั้นเองถ้ามึงเข้าใจโอเคจบแต่ถ้ามึงไม่เข้าใจกูไม่รู้จะไปหาคำไหนมาอธิบายให้ฟังแล้วเว้ย
อย่างแรกนะพี่อันนี้นะ ผมไม่รู้นะว่าใครคิดยังไงอะแต่สิ่งที่ผมคิดคือถ้าเราจะต้องฆ่าใครสักคนอะมันง่ายขนาดนั้นเลยครับถึงจะบอกว่าเป็นการเตือนสติก็เถอะการเตือนสติมันก็มีหลายวิธีหรือเปล่าครับต่อให้พี่บอกว่าพี่ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดก็ตามสุดท้ายแล้ววันนั้นผมก็ไม่ได้ทำอะไรพี่นะต่อให้ผมโกรธพี่แค่ไหนผมก็ไม่ทำพี่นะต้องถามว่าพี่ยังเห็นผมเป็นน้องอยู่หรือเปล่าวันที่พี่ตัดสินใจแบบพูดคำนั้นแล้วแทงผมเลยอะ
เห็นกูเป็นพี่อยู่หรือเปล่าแล้วกูปรึกษามึงอยู่หน้าบ้านอ่ะแล้วอยู่ดีมึงก็นึกอะไรก็ออกแก๊งเลยอ่ะอันนี้กูยังไม่ออกเลยกูแค่ปรึกษาเฉย
ไม่พี่ต้องถามพี่ต้องดูสิ่งที่พี่เคยทำมาด้วย
ก็กู
ไม่ใช่พี่จะมอง
รูปแบบ soft ๆแล้วไงกูทำแบบดีๆ
ไม่แล้วพี่
ขอโทษกูแล้วไง
แล้วพี่จะฟังผมไหมหรือพี่จะพูดเองอันนี้
เอาแล้วที่
พี่พูด
มามึงจะฟังกูไหมล่ะมึงก็ไม่ได้ฟังกูอยู่ดีอ่ะ
คือผมจะพูดให้พี่ฟังในมุมผมไงแต่ว่าพี่เถียงมาตลอดคือผมจะต้องพูดช็อตไหนอะผมรับฟังพี่นะผมไม่เถียงพี่เลยนะเมื่อกี้เปิดใจฟังผมปะเนี่ยอันเนี้ยพี่บอกว่าผมคาใจอะไรผมก็พูดนี่ไงพอผมพูดพี่ก็พูดออกมาพี่ก็เถียงเถียงเถียงพี่ไม่รอให้ผมพูดจบประโยคก่อนนะ มุมพี่พี่ก็มีผมเข้าใจแต่พี่ก็ต้องฟังมุมผมด้วยดิ
เงาโคตรชะตาขาดอะไอตีอะ
ผมไม่ได้แบบพูดไปปุ๊บแล้วผมจะแบบไม่คุยกับพี่ต่อหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็รอพี่ตอบมาอยู่ว่าแบบสิ่งที่ผมพูดไปพี่คิดอะไรอยู่พี่ทำอะไรอยู่ตอนนั้นอ่ะต่อนะ
ต่อ
คือสิ่งที่พี่ทำอ่ะการที่พี่เปรียบเทียบหรือว่าการที่พี่สมมุติแล้วการที่พี่มาบอกว่ามัน soft ที่สุดแล้วสุดท้ายพี่ก็เลือกที่จะออกอยู่ดีปะมันมีเหรอพี่พูด soft มาแล้วพี่จะไม่ได้ออกแก๊งอ่ะสุดท้ายความหมายมันก็คือการออกแก๊งอยู่ดีหรือเปล่าแล้ววันนั้นผมก็เลยให้พี่เราเข้าใจความรู้สึกนี้บ้างไงว่าการที่พูดประชดอ่ะมันรู้สึกยังไงพี่ได้รู้สึกตรงนั้นหรือยังอ่ะ
ลางไม่ดีแล้วว่าเบิร์ดเฮีย
แล้วเมื่อกี้มันพูดไปแล้วด้วยว่าถ้าแบบไม่ได้ก็คือไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว
อืมไม่แต่กูเข้าใจความหมายของไอ้แจ็คนะถ้าไอ้ตีมันรับฟังจริงๆอ่ะแต่กูก็เข้าใจมุมมองไอ้ตีเหมือนกัน
พี่ไปตัวคนเดียวพี่ไปได้ผมรู้พี่ไปไหนก็ได้พี่เล่นกับใครก็ได้พี่ friendly อยู่แล้วแต่พี่ได้มองกลับมาหาน้องในแก๊งหรือเปล่าว่าน้องๆในแก๊งมันจะรู้สึกยังไงถ้าพี่ตัดสินใจออกแก๊งไปอ่ะมันขาดอะไรไปหรือเปล่าสิ่งที่มันเคยมีอยู่วันหนึ่งอ่ะแล้วอยู่ดีมันหายไปอ่ะพี่จะรู้สึกไงอ่ะถ้าเป็นตัวพี่เองพี่เคยมีวันหนึ่งวันหนึ่งมีคนคอยเติมเต็มพี่ตลอดอ่ะแล้วอยู่ดีวันหนึ่งเขาหายไปอ่ะพี่จะรู้สึกไงพี่จะรู้สึกดีปะ ถ้าผมไม่แคร์พี่จริงวันนั้นผมยืนรอพี่ทำไมอ่ะผมรู้อยู่แล้วว่าลุงอ่ะเขาขับรถผ่านหน้าผมไปแล้วเขาไม่ได้จอดอ่ะผมจะยืนอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะปกติเขาเคยทำแบบนั้นเหรอพี่กับผมอ่ะเขามาถึงเขาก็ลงมาคุยผมเลยแล้ววันนั้นรถเนโร่ที่เขาขับผ่านไปอ่ะพี่คิดว่าผมคิดไม่ได้อ่ะว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะคืออะไร ถ้าผมไม่อยากคุยกับพี่จริงผมไม่ยืนรอตรงนั้นหรอกพี่ผมบอกตรงแต่พี่ไม่ได้ให้โอกาสผมพูดเลยไงวันนั้นอ่ะพี่ไม่มีประโยคคำถามเลยพี่มีแต่คำพูดกูจะมาเตือนสติมึงแล้วพี่ก็แทงผมเลยพี่มีโอกาสให้ผมได้พูดบ้างหรือเปล่าผมไม่ได้ต้องการคำขอโทษจากพี่นะพี่ขอโทษผมมาเยอะแล้วรอบนี้ผมขอโทษพี่เอง ผมขอโทษครับกับสิ่งที่ผมทำลงไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการด่าหรือว่าสิ่งต่างๆที่ล่วงเกินไปวาจาหรือว่าการกระทำต่างๆผมขอโทษครับ
แค่คำเดียวจริงเว้ย แม่งหายหมดเลย แค่นั้นแหละ ไอ้น้องรัก
ส่วนในคนที่ตามพี่ไปเฮียมาดีอ่ะ เดี๋ยวมันเจอผมต่อแน่พี่ไม่ต้องยุ่งนะเรื่องเนี้ย
งั้นกูบอกมึงก่อนไว้กันเลย ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามึงไปโกรธอะไรมันนะแต่ตอนนี้พี่ไม่มีใครมีมันนี่แหละพี่ไม่ได้ไปนัดหรือว่าไปดึงเชิญชวนมันมานะ
ผมเข้าใจผมรู้อยู่แล้วพี่คนอย่างพี่ไม่ชวนใครหรอก แต่พี่ไปไหนพี่ยังไปคนเดียวเลยเรื่องแค่นี้ทำไมผมจะไม่รู้วะพี่
แล้วมึงจะไปทำมันเพราะอะไร
ผมไม่ได้บอกผมจะไปทำอะไรมัน
เอางี้แล้วกันถ้ามึงจะเคลียร์อะไรมันเต็มที่เลยแต่ถ้าเกิดความรุนแรงถึงขั้นมีการรู้เหมือพี่ไม่ยอมโอเคแค่นั้นอะ
งั้นพี่ก็ตามมันมา คนที่มีอะไรในใจอ่ะไม่ใช่ฝั่งน้องของผมหรอกผมบอกให้มันคือฝั่งไอ้มาดีที่อยู่ดีเข้าไปช่วยพี่เฉยเลยก็จะเหตุผลอะไรก็ตามอ่ะคนที่พี่ควรเตือนสติไม่ใช่ผมหรอกคือคนที่ไปหาพี่คนแรกอ่ะพี่มองดูเอาว่ามันเปลี่ยนไปแค่ไหน ซึ่งผมถามมันไปหลายรอบแล้วว่ามึงเป็นอะไร ทำไมมึงไม่คุยกับผู้ใหญ่ในแก๊งวะทำไมมึงถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ผมถามมันนะมึงอยากพักไหม
ล่าสุดมันก็ไม่อยากแข่งนะมาดีอ่ะมันบอกอยู่
กับสิ่งแต่ก่อนที่มึงเป็นอ่ะกับตอนเนี้ย
บอก ไม่อยากแข่ง
ผมเลยถามมันหมดไฟหรือเปล่าซึ่งมันก็บอกไม่ได้เป็นไรมันอาจจะเก็บเอาคำที่ผมเคยถามมันหรือว่าเคยด่ามันไปคิดทบทวนแล้วก็คิดได้คิดว่าคิดดีแล้วผมก็เลยเลือกไปอยู่กับพี่เลยซึ่งปัญหาเนี้ยผมไม่ได้มีอะไรกับมันเลยผมแค่เป็นห่วงมันผมแค่อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรมาดีคนเดิมมันหายไปไหน
ว่าถ้ามันมามึงน่าจะได้คำตอบว่าในใจลึกๆแล้วมันคิดยังไงกับมึงกันแน่
พี่ถ้าผมไม่ชอบมันผมก็ไม่ชอบทุกคนในแก๊งอะเวลาใครเปลี่ยนไปผมก็ทักหมดอะ
ก็มันไม่รู้ไง
ไม่พี่มันอยู่มานานมันควรรู้ด้วยซ้ำว่าตัวมันเองอะเปลี่ยนไปพี่ไม่ใช่คนอื่นมาบอกมันอยู่จันทร์อังคารมา2 ปีนะพี่มันเป็นคนเก่าแก่เหมือนกันนะคนนึงอะ
แต่การที่มีคนอื่นมาบอกมันเป็นเรื่องที่ดีไง
ผมบอกไปแล้วไงบอกดีๆก็แล้วด่าก็แล้วจี้ก็แล้วแล้วมันก็เก็บเอาไปคิดแล้วไปน้อยใจแบบนี้เหรอพี่แทนที่จะเอาเวลาที่ผมแบบที่แบบมานั่งน้อยใจไปปรับปรุงตัวเองให้มันกลับมาเหมือนเดิมให้มันกลับมาร่าเริงเหมือนเดิมไม่ดีกว่าเหรอ
อันนี้ OC เลยนะไอ้แจ็คมันเป็นห่วงมาดีนะ
อ๋อมึงเตือนไอ้มาดีก่อน
ผมบอกก่อนผมบอกให้
ใช่ไหม
เตือนมันตั้งนานแล้วครับ
อ่าฮะ
พูดเรื่องนี้กันมาประมาณ3 รอบแล้วมั้ง
พอมาอยู่รวมกันในคนหมู่มากเนี่ยมันแค่ไม่อยากแสดงความเห็นหรือไม่อยากทำตัวให้มันเด่นหรือว่าอะไรประมาณนี้ในมุมมองของนะตอนพอได้อยู่กับคนน้อยๆแล้วอะ
อืม
ต้องถามมันว่าที่มันอยู่ทุกวันเนี้ยมันยังสบายใจอยู่หรือเปล่ามันยังคิดว่าเราอ่ะมันสามารถเป็น
อืม
safe zone ให้กับมันได้หรือเปล่าเป็นสิ่งที่พักพิงจิตใจของมันได้หรือเปล่าตรงเนี้ย
อ๋อมันมีเรื่องนึงกูจำได้แล้วเรื่องนึงที่มันปรึกษากูกับไอ้เซิร์กเซิร์กจำได้ปะรู้สึกว่าเหมือนมันจะเครียดด้วยมั้งเรื่องนั้นน่ะเรื่องที่ไม่อยากแข่งอะไรสักอย่างของมันไม่รู้อ่ะ
มันบอกว่าแบบคนข้างนอกโลกหวังกับมันเยอะเกินไปแล้วเราไม่ได้อย่างที่เขาหวังแล้วกลัวแบบพวกเขาผิดหวังอะไรประมาณนั้นอ่ะผมก็เลยแบบว่าเออมึงอย่าคิดมากอย่าให้คนข้างนอกมาตัดสินมึงว่ามึงเป็นยังไงอะไรทำนองเนี้ยเข้าใจป่ะลุงคือมันกลัวที่คนข้างนอกอ่ะจะมองมันไม่ดีมองมันแบบเนี้ยอย่างที่มึงมองมันว่ามันเปลี่ยนไปอ่ะเพื่อนเข้าใจป่ะ
อืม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  เข้าใจเข้าใจ อ่า
มันคนข้างนอกเองก็ด้วยแหละมั้งมันก็จืดๆลงอ่ะ
กูบอกเลยมันเป็นกับคนหมู่มากเป็นอย่างนั้นแต่พอมาอยู่กับพี่นะมันพูดตลอดน้ำไหลไฟดับนะกูบอกก่อนมันเหมือนแบบว่ามันได้มีโอกาสได้พูดอ่ะมันได้เป็นตัวของมันเองอะไรประมาณเนี้ยแล้วพออยู่นี่มันเหมือนแบบไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีอะไรมันดึงดูดมันไปมันก็ต้องลองคุยของพวกเนี้ย
ไม่แต่สิ่งที่เราไม่ว่าถ้าเป็นที่ผมเนี่ยผมก็ด่ามันผมก็แซวมันตลอดนะเวลาถ้าไปเจอมัน
มันไม่อาจจะเป็นที่มึงหรอกอาจจะเป็นคนเนี่ยไอ้พวกน้องๆหรือว่าทั้งหมดองค์ประกอบรวมๆเนี่ยแหละไม่ได้มองว่าเป็นที่มึงแต่มองว่ามันอาจจะไม่สบายใจในเรื่องบางเรื่องเรื่องคำพูดมันไม่อยากจะคุยกับใครมันก็คุยกับคนเก่าๆมึงดูที่มันสนิทดิมันสนิทกับคนเก่าๆกูพิงค์อย่างเงี้ยไอ้สมอย่างเงี้ยมันได้สนิทกับพวกน้องๆใน UF ไหมล่ะทั้งที่มันทีมลงแข่งทีมเดียวกันนี่
เฮ้ยผมว่า แนวทางแก๊งเรามันไม่ทำมาเพื่อแข่งขันกับใครนะเว้ยพี่
จริงเราไม่เคย
มันไม่มีไม่มันไม่มีมาตั้งแต่แรกแล้วมันไม่มีมาแล้ว
ใช่ถ้ามันมัวคิดเรื่องนี้แสดงว่ามันแนวทางความคิดมันเปลี่ยนไปแล้วมันก็ต้องดึงมันกลับมาที่เดิมนะ
ใช่สภาวะรอบบรรยากาศรอบข้างมันเปลี่ยนไปภายในแก๊งอ่ะต้องบอกอย่างนี้มันคือเรื่องจริงเว้ยอันเนี้ยต้องยอมรับให้ได้เพราะบรรยากาศในแก๊งมันไม่ใช่แบบเป็นแก๊งที่ไอ้นี่แล้วเป็นแก๊งที่แบบสร้างเสียงหัวเราะหรือว่าอะไรแล้วเป็นแก๊งที่แบบไว้โชว์ศักยภาพแล้ว คนเก่าๆหรือว่าอะไรอ่ะเนี่ยลองไปถามมาดูอ่ะ เขาก็ไม่ได้ค่อยมีพูดหรือว่าอะไรกันหรอกกูพิงเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
แต่กูว่ามันก็น่ามีความกดดันจริงๆแหละเพราะมันก็ต้องตามคนอื่นได้ทันไง
กดดัน จริง
มันอาจจะกดดันตัวเองไปกูว่านะ
เห็นด้วยอันนี้
ไม่ใช่แค่มาดีคนเดียวหรอกหลายๆคนก็คิดตัวรวมตัวเองก็คิด
การคาดหวังมันสูงอะเนาะที่จะกดดัน
ต้องมาช่วยกันบอกอ่ะ
บางทีอ้วแบบเจอกับบางคำพูดหรือว่าอะไรเงี้ยลุงอาจจะเป็นลุงแซวแต่บางทีอ้วก็คิดนะลึกๆก็แบบโอ้โหเฮียกูต้องเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ perfect ขนาดนั้นเลยเหรอวะซึ่งกูแบบอยากอยู่แบบสนุกสนุกนะเว้ยเฮีย
มึงก็ดูกูดิ กูก็ยังไม่เคยแบบไปฝึกซ้อมอะไรเลยนะก็อยู่กับกูอยู่กับที่นะ
ผมเข้าใจดีเลยล่ะมุมนั้นอะ
แต่เข้าใจว่าการพัฒนาฝีมือของเรามันต้องตามไม่ทันอันนี้เข้าใจมันก็ต้องมีทุกคนแต่คือหมายถึงว่า เราก็แค่รู้ไว้เป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตแค่นั้นเองไม่ได้แบบไปเน้นว่าต้องเป๊ะทุกอย่างต้อง จริงจังทุกอย่าง
ตอนแรกมันก็รับแรงกดดันได้นะสมัยที่เราแข่งกันอะที่เราเป็นชุดหลักอะที่ยังไม่มี UF เข้ามา
อืม
เออตอนนั้นมันสนุกไงตอนนั้น
ใช่
ใช่ใช่มันสนุกมันสนุกมันสนุก
มัน เป็นความแปลกใหม่สำหรับเราไง
ก็คุยกับมันไปอะซึ่งก็ไม่รู้วันไหน
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
อันนี้ว่าแนะนำนะชุดเก่าทั้งหมดอะเรียกคุยกับเขาหน่อย
นะเดี๋ยวเราเรียกประชุมแก๊งเลยรอทุกคนมาอยู่กันครบอ่ะ
ส่วนถ้าลุงจะให้ผมคุยกับไอ้จุกหรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่จัดการเองเลยจัดการเองเลย
ไม่ต้องพยายามแล้วครับ
อืมอืมจัดการเองเลยคุยกันเองเลยอยากให้มันคิดเองได้เหมือนกันอ่ะไม่อยากจิ้มแล้วบางทีอ่ะ
หมาเหม็นกู
เพราะว่าบางทีมันสิ่งที่มันควรมีอย่างแรกคือการละเทศะว่าควรเข้าช่วงไหนควรออกไปช่วงไหน อะไรที่ควรแบบควรเงียบอะไรที่ควรสนุกอะไรที่ควรเศร้าอะไรที่ควร
อืมอืม
มีความสุข ถ้ายังถือแต่ตัวเองว่าตัวเองต้องมีความสุขตลอดเวลามันก็ยังเข้ากับพวกเราไม่ได้เฮ้ยเราคุยกันซีเรียสเว้ยเฮียจุกเดินมาแบบเฮ้ย มาตัด mood เขากำลังจริงจังแบบเขาประชุมกันจริงๆจังๆอ่ะเดินมาแบบอารมณ์แบบมีความสุขลั่นลาคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวก็มีคนหาเสิร์ฟให้กูเดี๋ยวสักวันมันก็หาย
ไม่แต่ว่าบางทีมันก็อาจมีความหวังดีก็ได้อาจจะแบบเฮ้ยเห็นพวกมึงเครียดอย่างเงี้ยอยากให้พวกมึงหัวเราะกันอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับกาลเทศะเลยล้วนๆอันเนี้ย
นึกภาพออกไหม อืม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 ก็จริงก็จริง
แต่มีอย่างหนึ่งปั๊มได้ยินมาจากมาดีนะมันเล่าให้พี่ฟังว่ามันบอกกับพี่เลยนะว่ามันไม่เคยรู้สึกใจเต้นแล้วรู้สึกอารมณ์สนุกแบบนี้มาก่อนพอได้ตีกับมึงนะมันบอกว่ามันขาดอารมณ์นี้ไปนานมากแล้วมันเหือดหายไปแล้วมันบอกผมไม่เคยตื่นเต้นใจเต้นมากๆเลยผมแบบโอ้โหมือสั่นเหงื่อออกมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนมันสนุกมากๆแล้วมันไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยมันบอกว่าแค่ถ้าใครบัฟผมก่อนผมก็บัฟกลับแค่นั้นเองมันบอกอย่างนี้นะ
ไม่เห็นไม่ได้ด่าผมกลับเลย
ผมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ตอนนี้ของมึงเคลียร์แล้วเนาะ
ผมไม่มีอะไรผมไม่ได้ติดใจอะไร
งั้นตีอยากให้มึงสัญญาว่ามึงจะแบบไม่แบบนั้นอีกแล้วอ่ะขอออกแก๊งอ่ะพอเหอะเคเปล่า
มันรู้แล้วเข้าใจว่านั่นแหละพอมันกดดันหรือว่าหลายๆอย่างมันมาว่าแค่แบบว่าโอ้ต้องบอกก่อนว่าพื้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆที่ว่าอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่มีใครอยากอยู่ว่าแค่นั้นเอง
ตอนนี้มึงก็น่าจะเข้าใจแล้วไงที่แจ็คมันพูดไปก่อนหน้านั้นอ่ะน่าเข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจ
โอเคส่วนเลือกแบ่งฝั่งอ่ะนะกูอยากให้มองเป็นแบบนี้ตอนแรกกูก็คิดไว้เว้ยว่าอยากให้แบ่งฝั่งกันเพราะอะไรแบบอยากให้ทุกคนอ่ะช่วยกันเตือนเว้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมารูปแบบนี้ไงแจ็คต่อเลย
สิ่งที่ เขาไม่มีใครทิ้งใครไว้คนเดียวหรอกครับจันทร์อังคารอ่ะผมว่าไม่มีใครไม่มีคนโดนทิ้งไว้อยู่คนเดียวหรอกอยู่ที่แค่คนนั้นจะปรับตัวเข้าหาหรือว่าจะ ทำให้ตัวเองอ่ะรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวได้หรือไม่
มึงก็รู้ว่ากูอะโคตรปรับตัวเข้าหาเลยกูอะเข้าหาทุกคน
ผมเข้าใจแต่ว่าบางทีอยู่ดีอารมณ์พี่แบบคิดว่าไม่มีใครเข้าใจพี่หรือว่าไม่พี่รู้สึกโดดเดี่ยวพี่ได้ลองถามว่าเขาอยากจะคุยกับพี่แทบตายพี่อาจจะไม่รับมือถือหรือว่าอาจจะไม่อยากคุยตอนนั้นทั้งที่เขามาด้วยความเต็มใจอ่ะพี่ก็เลยคิดว่าพี่โดดเดี่ยวความเต็มใจของเขาตรงนั้นก็เสียความรู้สึกเหมือนกันแล้วพี่ลองคิดกลับกันถ้าพี่เป็นคนอยากให้กำลังใจแบบให้เขาไม่รู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวอ่ะพี่ก็ต้องมองสองมุมเหมือนกันนะอันเนี่ย
เออมึงช่างมันเถอะเรื่องพวกเนี้ย
งั้นก็สัญญาก่อนเด
สัญญาว่า
จะไม่พูดแบบนั้นอ่ะ
เมอแป๊บเมอแป๊บ
ออกแก๊งเหรอลุง
ไม่ขอไอตีอ่ะได้เปล่า
ได้ครับได้
โอเค งั้นก็สบายใจละ
เอาไงต่ออะ
ส่วนพี่ก็ ดูแลน้องพี่เองนะผมไม่เอา
ใคร
ไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
กูไม่ดูอะ
กูเข้าใจความหมายพวกมึงนะกูก็อยากให้มันโตอ่ะ
เอาไงต่อ
ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ก็นั่นแหละก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนั่นแหละ
อืม
เข้าใจผิดกันมากกว่ามันไม่ได้ออกแนวแบบทะเลาะกันแบบจริงจังอ่ะแค่เข้าใจคนละแบบเลยพอได้คุยกันมันก็
จริงๆไอ้เหี้ยจุกอยู่กับเราอะอยู่กับเราเป็นปีแล้วมันควรโตขึ้นนะไม่ว่าจริงๆมันสนุกได้เหมือนเดิมแต่ว่าจริงๆบางจังหวะมันควรโตขึ้นนะ
นะอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
อืมอืม
ไม่มันเคยโตขึ้นแล้วแล้วมันก็กลับไปเป็นเด็กมึงอย่าลืมว่าเมื่อก่อนมันก็เป็นคนขรึมได้ในบรรยากาศอ่ะมันก็เคยทำได้แต่แค่ไม่รู้ว่าอะไรเพราะเหตุใดมันถึงกลับกลายไปเป็นคนที่คิดไม่ได้ขนาดนั้นก็ไม่รู้
นี่ก็
อยู่ดีสมองก็กลับ
มันเคยขรึมในบางมูดกูยังจำมันได้อยู่เลยตอนที่มันทำอ่ะตั้งแต่บิ๊กมัมเล่า
ผมเข้าใจแล้วมันก็แคร์แหละแต่ว่ามันแค่แบบบางคนอาจจะไม่เข้าใจมันในแบบในมุมที่มันแบบจริงจังเพราะมันเสียงมันติดตลกตลอดเวลาไงมันติดพูดแล้วยิ้มมันเป็นอะไรไม่รู้อะ
ฟันมันเหยินไง มันขอตังค์พี่มันยังหุบฟันไม่ได้เลย
เอาจริงไว้เรื่องทั้งหมดมันเกิดมาจากกูแหละไอ้เหี้ย
อยู่แล้วล่ะรู้ตัวก็ดี
เห็นด้วยอันนี้
อันนี้นี่ลุงเพิ่งรู้ตัวเองเหรอครับเนี่ย
เห็นด้วยเลยเห็นด้วยเลยอย่างยิ่งเนี่ยสามความคิดเห็นคือตรงเป๊ะเลย
อ่ะ กูก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกอะเนาะอย่าเอาไปถือสาอะไรกูเลยไอ้เหี้ย
ไม่อะ ถือดิ ช่วยแก้แถมราดน้ำมันซ้ำอีกอ่ะ
แก้แล้วนี่ไงแก้เมื่อวานนี่แก้เรียบเลย
เอาจริงนะไม่ได้เข้าข้างไอ้จุกนะอยากจะพูดอะไรอย่างหนึ่งตอนแรกอะมันก็จะดีขึ้นแล้วล่ะแต่มีคนนึงอะเขาพูดไว้ว่ามึงควรจะเป็นในสิ่งที่มึงเคยเป็นนะเว้ยจุกมึงต้องแบบอย่าลืมตัวตนอะที่มึงเป็นอะมันก็เลยสุดทางเลยไงอันนี้แค่แสดงความคิดเห็นอันหนึ่งที่กูอยู่พอดีนะตอนนั้นกูก็อยู่กับเขาด้วยก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวลืมไปยังนะอันนี้
อืม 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 สนุกไหมครับสนุกไหม
กูก็สอนมันในแบบที่กูจะสอนได้ไง
ก็ไม่ลืมแฮะโอ้ยเก่งอ่ะนานแล้วนะเรื่องเนี้ยลุงที่ลุงทำกับมันอ่ะ ตอนแรกมันก็ออกขึมๆอยู่แล้วก็นั่นแหละหลังจากที่ลุงพูดก็นั่นแหละ
เอาเป็นว่าเรื่องทั้งหมดมันผิดที่กูเองกูขอโทษแล้วกันต่อไปนี้มันจะไม่เกิดอีกแค่นั้นแหละ
ไม่มีทาง <laughs> ลุงอย่าพูดไม่มีทางมันไม่มีทางอยู่แล้วลุงพูดมาประมาณ300รอบแล้วมั้งเรื่องเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีก300รอบแล้วที่ผมได้ยินมาตั้งแต่ผมอยู่กับลุงเนี่ย
กี่ปี
3 ปีอะ2 ปี3 ปี
ไปลุงไปวิ่งบ้านไมเคิล40 รอบไป
เออ
เหนื่อยแล้วกูวิ่งไม่ไหวแล้วกูวิ่งไม่ไหวแล้ว
เห็นด้วย เอา
นั่นแหละเนาะเรื่องมัน
มีอะไร มีอะไรที่ลุงยังไม่ได้บอกผมไหม
อะไรวะไม่มีไม่รู้
ระหว่างทางมีไหม
คิดก่อนแป๊บนึง
มีอะไรที่ลุงรู้แล้วผมยังลุงยังไม่ได้บอกผมไหม
เรื่องอะไรอ่ะ มึงเกริ่นมาก่อนดิเรื่องอะไรอ่ะ
อ้าวผมไม่รู้ลุงมีไหมล่ะ
ไม่มี
ชัวร์
ก็มีแค่ไปคุยกับไอ้จุกไงไม่มีแค่ไปบอกไอ้จุกเฉยๆว่ามันคุยผิดจังหวะไปแค่นั้นเอง
แค่นี้จริงใช่ไหมครับอ่ะสาระเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
แต่ผมว่ามีแต่ลุงไม่ยังแบบยังไม่อยากบอกผมก็ได้
เคี้ยอะไรเรื่องเคี้ยอะไรกูยังไม่รู้เลยไอ้สัตว์ถ้ามีกูก็บอกไปแล้วดิเคี้ยมันมีที่ไหนแล้ว
อ่ะระหว่างทางที่ผมกับพี่ตีตีกันเนี่ยลุงได้ทำอะไรไปไหม
ก็ไปใส่สูทสีน้ำเงินไง
ถ้าทำไม่เยอะคิดไม่ออกหรอก
ไม่มีไม่มีแกเป็นเด็กดีผมประพฤติอยู่
เออมึงถามไอ้เซิร์ฟดิไอ้เซิร์ฟอยู่กับกูตลอดไอ้เซิร์ฟพูดความจริงพูดความจริงทั้งหมดเลยระหว่างทาง
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี ถ้าหนักก็หนักไอ้จุกหน่อยเพราะว่าเตือนมันใช้คำพูดไม่ค่อยดีลุงก็แค่คอยแบบเป็นไกด์แต่มา2 วันนี้ก็เบาลงละแรกๆหนัก
ลุงไม่ได้รู้ความลับอะไรมาใช่ไหม
ความลับอะไรวะไม่มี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 
อันนี้ซีเรียสนะผมซีเรียสนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่รู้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 
ลุงอันนี้จริงจังอันนี้จริงจัง
เขาไม่รู้หรอกถ้ามึงไม่พูดอ่ะไอ้เหี้ยความจำเขาดีมากมั้ง
แต่ว่าลุงไม่ได้มีอะไรครับใช่ไหม
ไม่มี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 
มีแน่ๆไอ้แจ็คก็มันพูดขนาดเนี้ย
รอให้ลุงพูดให้ตรงกับสิ่งที่มันคิดอยู่อะตอนนี้
ไม่อยากรู้เรื่องอะไรมึงก็พูดมาเลยถ้ามึงอยากรู้อ่ะถ้ามึงเข้าเรื่องอ่ะกูน่าจะจำได้อยู่หรอก
เกริ่นไหมแบบเกริ่นนักนิดนึงอ่ะ
เออ
สามตัวละคร
สามตัวละครคือเฮียอะไรสามตัวละคร
หนึ่งในนั้นมีลุง
หนึ่งในนั้นมีกู
ลุงเป็นคนรับรู้เรื่องนี้ด้วย
กูเป็นคนรับรู้เรื่องนี้ด้วย อะไรวะ
นี่แจ็คแม็กเหรอ
ไม่ใช่ แม็ก
ใครอีกอะ
แม็ก
เจส
เจส
จุก
เคกูรอด
แม็กเจสจุก เอออันนี้กูก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้หรือจำไม่ได้อันนี้ผมถามลุงก่อน
อ๋อ ไอ้นี่ปะวะมันเคยเล่ามันเคยบอกกูวะแป๊บนึงนะอ๋อสายลับ จับได้แล้วสายลับไอ้เจสไอ้เจสไอ้เจสสายลับจุกกับเจส
วันนั้นผมถามอาเธอร์ว่าเจสไปไหนอาเธอร์บอกไม่รู้พอเจสกลับมาผมถามเจสว่าเจสไปไหนมาเจสไม่ตอบ
อ๋อ
อ่าใช่ไอ้เจสสายลับไอ้จุก
อ๋อไอ้เหี้ยจุกมันอยู่สีขาวไอ้เจ็ดมันอยู่สีดำ
ใช่ ใช่จุกเล่าให้กูฟัง
เออเป็นสาย
<laughs> กูก็ไงติ
อันนี้กูไม่รู้เฮียอะไรเลย
แล้วลุงคิดไงกับเรื่องนี้อะถ้าลุงรู้ลุงเป็นคนกลางที่รู้นะเรื่องเนี้ยแต่ลุงยังไม่ได้พูดกับใครเลยอันเนี้ย
ไม่แต่มันเล่าให้กูฟังเฉยๆกูก็ปล่อยผ่านๆนะกูก็ไม่ได้อะไรนะ
อ่ะลุง ผมถามลุงจริงๆนะมันพูดอะไรให้ลุงฟัง
อ่ะมันพูดว่าส่งไอ้เจสเข้าไปเหี้ยอะไรสักอย่างนี่แหละตรงนั้นจำไม่ได้ต้องรื้ออ่ะ
ไม่อยู่ผมไม่อยู่งั้นอ่ะผมไม่อยู่แล้วผมจำเหตุการณ์ได้ ไอ้เหตุการณ์เกิดขึ้นผมไม่อยู่ลุงน่าจะอยู่แค่สามตัวละครสายลับหรือนักทำลายล้างว่าที่ส่งไปอ่ะอันนี้ถ้าขอถามหน่อย
ไม่รู้ว่าต้องไปถามมันเองอ่ะมึงก็ต้องไปถามจากปากมันนะไม่เกี่ยวกับกู
ผมเห็นลุงเป็นคนกลางไงผมก็เลยอยากรู้ว่ามันพูดอะไรแล้วผมจะไปฟังมันว่ามันพูดอะไรกัน
จำไม่ได้มึงก็รู้ว่ากูจำไม่ได้แต่กูรู้แค่นี้เฉยๆมึงรู้อยู่แล้วนี่
กันก็
ใช่มึงก็ต้องไปถามมันเองอันนี้กูก็ไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเค
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยครับลุงรู้ปะว่าตอนที่ไอ้เจสอะมาอยู่กับผมอะ
อ่า
มันทำอะไรไว้
ทำอะไร
ทำแล้ววะ
มันอุ้มแบบโยนเกม
อ่า
ซึ่งมันหักหลังผม ในตอนนั้นนะไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ
นะฮะ อืม อืม
เพราะตอนนั้นเรามีปัญหากันอยู่
อืม
มึงรู้ได้ไงว่ามันโยนเกม
พี่ผมวอถามพี่ลองถามน้องๆที่อยู่กับผมเลยมันเปลี่ยนไปจัดเลยตอนอยู่กับผมอะมันไม่วอเฮียเลยเวลามันอุ้มอะมันไม่คอเพื่อนเลย
เออไอจุกก็ทำด้วยมั้งไอจุกอ่ะ
จุกก็เป็น
ใช่ไอจุกก็เป็น
ไม่เหมือนเดิมเป็นตัวหลุดอ่ะหมายถึงว่ามันเป็นตัวหลุดอ่ะมันไปไปให้โดนเขาอุ้มอ่ะเพื่อให้กูไปโดนเขาอุ้มเพิ่มอ่ะอย่างนี้เรียกสายลับปะ
หรอ ยังไม่หมดหรอกได้อยู่
เรียกช่วยมึงปะ
<laughs>
พอผมมันไม่ค่อยได้อุ้มไอ้เจสจะเสนอหน้ามาก่อนเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวกูอุ้มเองเดี๋ยวกูห่อเองมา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 เคสมาเคสมา
แต่กูบอกมึงไปแล้วว่ากูมีอะไรกูไม่เคยโกหกพวกมึงอยู่แล้วเว้ยถ้ากูรู้พวกมึงก็ต้องรู้ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
กูเป็นคนโกหกไม่เป็นเว้ยบอกไว้ก่อน กูไม่ได้ขายใครนะแต่กูถือ อุดมคติของกูอะ
อันนี้ชัวร์แล้วใช่ไหม
ไม่นอกจากหลานกูถึงจะขาย
ใช่ไหม
อ๋อโอเค โอเค โอเคคำพูดดูน่าเชื่อถือขึ้นมาเลย
ไปไปไปทำวีรกรรมมาเยอะจัดเลยไปคนเดียวเลยวิ่งไปเลยนะตั้งแต่เนี้ยวิ่งไปไม่ต้องใช้รถนะวิ่งไปบ้านไปขึ้นเนี่ยตรงนั้นอ่ะไปเลย
ดีแล้วลุง
กูก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นเนี่ยตีเอ้ย
เทนนิสอ่ะ
ทำร้ายกูเลย
เรียกข้างล่างมันรอแล้วพวกข้างล่างมันรอแล้วลองหันไปดูข้างล่างเนี่ย
แต่ก็ถือว่าดีนะ แบบว่ามันได้เคลียร์อะไรทุกอย่าง
ตรงเนี้ยผมมาเคลียร์แล้ว แต่อีกสองตัวผมยังไม่เคลียร์อีกสามคนดิ ไอ้มาดีด้วยอะ
อืมอืมสามคนมาดี
ไม่แต่ตอนเนี้ยลุงอะต้องไปวิ่งก่อน
ไม่เดี๋ยวพาทุกคนไปได้ไง
อันนี้เห็นด้วย
ไม่ลุง
ไอ้
และ
คนเดียวลุงคน
ลุง
ไม่ละ
เดียว
และไอ้ตีอ่ะไอ้ตี
อะไร ตีอะไร
เคลียร์ยังมึงอ่ะเหลือใครบ้าง
เคลียร์แล้ว
โอเคเซิร์ฟไปวิ่งไอ้เบิร์ดไป
ลุง
ไอ้ช็อปไป
กูด้วยเหรอ
เซิร์ฟ
ฮะ
แต่วัวก็เสียใจมันก็ตรงที่ว่าโรเบิร์ตเนี่ยแหละ
กูทำความผิดพวกมึงก็ต้องวิ่ง
ผิดหวังกูเรื่องอะไร ผิดหวังกูเรื่องอะไร
ผิดหวังที่น้าไม่เข้าข้างเขาหรือเปล่า
เขาเลือกแล้วนี่นะชัดเจนด้วยวันนั้นอ่ะ
ตอนนั้นเขาพูดเขาผมก็แทงเขาเหมือนกันเขายังไม่เลือกไปหาพี่เลยดูดิ
กูแบบ
พอเขาพูดว่าอะไรรู้ป่ะแจ็ค
ก็งงเหมือนกันปากบอกรักอ่ะ
มึงก็รู้อยู่แล้วนะว่ากูเลือกอะไรผมก็เลยแทงเขาแล้วเขาก็ไม่เข้าข้างนะ
ไม่แล้วทำไมกูต้องเลือกข้างมึง
ความสัมพันธ์33 ปีไง
ความสัมพันธ์ในเฮียกับความผิดถูกมันคนละเรื่องกันเว้ย
อืม
อันนี้เขาได้พูดให้ตัวเองถูกแล้วแต่ซึ่งเขาถูกอยู่แล้วที่เขาเลือกอะแต่ว่าความสัมพันธ์ไง
ใช่ แต่ถ้าวันหนึ่งว่าไม่อัวก็ได้รู้ไว้ว่าถ้าวันหนึ่งอัวผิดอ่ะอัวก็ไม่มีใครแล้วล่ะทางนั้นอ่ะ
ลึกๆ อันนี้น้อยใจนะอันนี้เขาไม่ได้พูดตรงๆแต่ว่าเขาพูดอ้อม
ไม่ถ้ามึงจะคิดอย่างนั้นมึงก็คิดไปกูไม่ให้ความคิดมึงหรอกกูรู้ดีว่ากูทำอะไรเว้ยถ้ามึงจะคิดอย่างนั้นมึงก็คิดไปกูไม่โกรธมึงด้วย กูก็ยังที่จะรันของกูเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ ต่อให้มึงจะไม่เห็นมันก็มีสิทธิ์มันเป็นสิทธิ์ของมึงอะ กูเลือกแล้วว่ากูจะทำแบบนี้ แล้วกูคิดว่าสิ่งที่กูทำมันไม่ได้ผิดใจใครแน่นอน ถ้ามึงเลือกที่จะเชื่อแบบนั้นกูห้ามมึงไม่ได้เว้ย
เนี่ย
โอเค โอเค
อย่างเดียวที่กูอยากให้มึงรู้ไว้คือกูยังรักมึงเสมอกูไม่เคยแบบไปแบบว่าไม่โกรธมึงหรืออะไรเลยกูไม่เคยแบบผิดใจกับมึงเลยกูจะบอกให้
คำพูดเหมือนโกรธอยู่อะตอนนั้น
อืมแต่แข็งด้วย
ปกตินะไอ้เบิร์ดปกติ
ไม่ปกติเลย
ก็คนมันคิดไปแล้วเว้ยกูคงพูดอะไรไม่ได้หรอก
ไปละ
เอ้าก็กูพูดจริงๆ
ไปไม่ต้องวิ่งหรอกนั่งแล้วล่ะ
ไปวิ่งด้วยไปวิ่งด้วย
ไอ้แจ็ค
ว่าไงครับนะ
พอพูดมาดีมึงแทงกูทำไมพอนั้นอ่ะ
เอ้าผมไม่รู้ก็นะบอกว่ามึงจริงๆมึงแทงกูก็แทงได้นะมึงก็รู้แล้วกูเลือกอะไร
กูข้างลูกค้ามึงก็รู้ ตอนนั้นน่ะ
ผมไม่อยู่ผมไม่รู้ด้วย
เนี่ยมึงจำเมื่อกี้ที่มึงพูดกับไอ้ตีได้ปะกูขำเลยมึงรู้ปะ
เฮ้ย ไอ้ตีไอ้เหี้ยช็อปมันรับบอลมั่วไว้โดนไปเกือบ10
ที่มึง
กว่าล้านเนี่ยมึงสอนวิธีรับบอลไปดิ
บอกว่าทำไมพี่ไม่ให้โอกาสผมพูดก่อน มึงก็ไม่ให้กูพูดตอนนั้นอ่ะ
เด็กมือใหม่
ก็พูดพี่พูดไปแล้วไง
ไอ้เหี้ย
พี่อ่ะพี่พูดกับผมมาว่าอ้าวมึงก็รู้อยู่แล้วกูเลือกอะไร
เออ
อ้าวโอเค
กูเลือกลูกค้าไง
แล้วพวกมันไปไหนกันแล้วอ่ะ
คือกูแต่มึงไม่อยู่นี่หว่าเพราะว่ากูอะเล่นกับลุงไว้ว่ากูอะเลือกลูกค้าลุงมาถามกูแล้วกูก็เล่นแผนคิวเว้ยกูจะทำเหมือนกันเป๊ะเลย
ไหนอะไม่เห็นมารวมกันเลย
แบบกูจะบอกกูเลือกลูกค้าแล้วกูก็ออกแบบออกอะออกเกมอะแต่มึงแทงกูโอ้ยเย้ยแต่กูไม่ติดใจมึงน้องกูเข้าใจมึงดี รู้มือกันอยู่
ครับ
ไป
ครับพี่ครับนะ